สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่ในช่อง COPTER CHANNEL นะครับ วันนี้นะครับเล่น Roblox อีกแล้วครับ map Find the Bacon นั่นเองนะครับ Find the Bacon นะ วันนี้ผมก็จะมาหาเพิ่มเติมกันนะครับ นี่ Beach Bacon ได้ละ คืออะไรอ่ะ มันต้องมีอะไรแปลกๆ นั่นไง นั่นไง นั่นคือ Attic Bacon มีอะไรอีกไหม มีอะไรอีกไหม ไม่มี ไป โอเค ไปกันเลย Grandpa Bacon แล้วก็ มีอะไรอ่ะ ตรงนั้นคืออะไร Egg Bacon นะ แล้วก็อะไรอีก อะไรอ่ะ Sad Bacon เศร้าเหรอ เศร้าเหรอ อ๋อ ไม่ต้องเสียใจนะ โอเค Glow Bacon คืออะไรตรงนั้น อ้าว อ๋อไอ้หาขนมปังใช่ไหม5 ชิ้นใช่ไหม ต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง อะไรอ่ะ ตรงนั้นอ่ะ Shy Bacon อ๋อ ขี้อายใช่ไหมขี้อายใช่ไหม ปึ๊บ Fire Bacon แล้วก็ Camping Bacon มีอะไรไหม ไม่มีใช่ไหม ไม่มีใช่ไหมแล้วก็เก็บแพนด้า ปึ๊บว้าย ขอใช้วิ่ง ขอใช้วิ่ง กระโดดตรงนี้ ตรงนี้ ก็ได้เลย ได้ไหม ได้แล้วเป็นแพนด้าเบคอนนะครับ อะไร มีอะไรซ่อนอยู่ไหม มีอะไรซ่อนอยู่เปล่า มีอะไรซ่อนอยู่ไหม มีเปล่า ขอนั่งหน่อย ขอนั่งหน่อย ไม่ขี่แล้ว โอ้โห นี่เก็บไปแล้วนะครับ คืออะไร ตรงนั้นคืออะไร เดี๋ยว แปลกๆแน่ๆ นั่นไง คืออะไร Piggy Bacon กด reset ไป กด reset ไป หากันต่อ หากันต่อ อันนี้เก็บไปแล้ว นี่เก็บไปแล้ว อันนี้เก็บไปแล้ว บาสเกตบอลเก็บไปแล้วนะ คืออะไรตรงนั้น อ๋อ นี่ไง อะไรเนี่ย เดี๋ยว คืออะไรตรงนั้น5 คูณ 5 25ต้องใส่ข้อความเลยใช่ไหม นั่นไง4 บวก 3เท่ากับ7คูณ0อะไรคูณ0ก็ได้0เหมือนเดิม ฮะทำไมไม่ใช่งง0สิ
Let's see.
4เหรอ4ใช่ไหม ลบ4คูณ12ลบ4อ๋อ ถ้าเป็นลบคูณ12เป็นลบ48ใช่ไหม ลบ48แล้วก็จะได้ Teacher Bacon นะครับ โอเค แล้วก็กด reset เรียบร้อยนะ เรียบร้อย โอ้ใครเป็นคนสร้างก็ไม่รู้ ผมไปที่ Snowman แล้วนะครับ อะไรเนี่ย อะไรตรงนั้นอะ Snowman Bacon นะครับ ผ่านไป อะไรตรงนั้น Rubik Bacon คริสต์มาสเบคอนมีไหม <laughs> ขอดูข้างใต้ผมจะมีอะไรแปลกๆแน่แน่ แน่นอน ไม่เจอฮะ ไม่เจอ ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่มี อะไรตรงนั้นอะ กระโดด ไอ โอ้ อะไรตรงนั้นแปลกๆนะ คืออะไร ไม่มีใช่ไหม นี่กระโดดอย่างเดียว ไปตรงไหน ไปตรงนั้นใช่ไหม โอ้มันจะยากเลย มันจะยากนิดหน่อย นะ มันจะยากนิดหน่อย ไป กระโดด กระโดดอย่างเดียว อู้ เกือบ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  ตาย ตอนนี้ก็เย้ ไอเบคอน อู้ อะไรตรงเงาเงา เดอะยังกัตเบคอนนะครับ ตายก่อน อะไรที่ว่าต้องตายเท่านั้น เพราะว่า ไม่มีที่ให้ไปนะครับ หาต่อแป๊บหนึ่งนะครับ หาพีพีระมิด <laughs> ใช่เหรอเป็นพีระมิด เหมือนจะภูเขามากกว่า นี่ไหม พีระมิดเบคอนอันนี้ผมเก็บไปแล้วนะครับ นี่ผมก็จะไปกันเลย โอ้ยไม่ไปโอ้ย เก็บยากเหลือเกิน เอ๊ อ้าวยังไม่หมด กระโดด กระโดดไม่ถึงฮะ ถึงไหมถึง นี่สปินเบคอนแล้วก็ แมทสปิดเบคอนโก้เหรอเนี่ยฮะโก้เหรอเนี่ย ใช่ปะ เห็นไหม มันต้องมีอะไรซ่อนอยู่ ผมมีอะไรซ่อนอยู่ก็ได้ โอเค แบบ easy easy นะครับ ไปไปไป ไปตรงนั้นไปตรงนั้น ใช่ไหมไปตรงนั้น เอตืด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  โอ้ นี่ต้องใช้ชิปล็อกแล้วก็กระโดดตรงนั้น นี่ ต้องฉลาดไปด้วยนะครับต้องกระโดดตรงนั้นแล้วก็จะผ่าน กระโดดไป แล้วก็กระโดดตรงนั้นอีก แล้วก็ได้ตัวนั้นนะครับเย้ คือนินจาเบคอนนะครับนินจาแบบใช้ดาบตีโหโคตรเทพโคตรเทพเลยไป อะไรครับเนี่ย อะไรตรงนั้น อ้าวตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวตรงไหน
You whisper good morning so gently
เฮ้ยอะไรอยู่ตรงนั้น อ๋อตรงนี้ไง นี่ไง กระดิชเบคอนอยู่ตรงนี้นะครับ อ๋อ ไป reset ก่อน นี่ ฮิตแมนเบคอน ไหนอ่ะนี่ไง ขอเก็บตรงนั้นได้ไหมขอเก็บ ไม่รู้จะได้ไหมมันสูงอ่ะมันสูง ดูดิเขาจะไปกระโดดถึง มันต้องปีนหรือว่าไง นี่ไงปีนแน่นอนเลย ว่าแล้วว่าแล้วก็คือแอนก้าแปลโยก้าเบคอน โอเค อันนี้ผมเก็บแล้วนะครับ ที่เหลือเดี๋ยวผมก็จะเก็บต่อนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ผมเล่น Roblox Map Find the Bacon นั่นเองนะครับ โอ้ กว้างมากเลยอะ มอสซี่เบคอนจากไหน นี่ไง อ๋อ แป๊บเดียวก็เจอ วันนี้หาได้กี่อันเนี่ย64อันนะครับท่านผู้ชม ว้าว นี่ลิฟเบคอนก็เจอนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปเก็บตรงนั้นต่อนะครับ เก็บตรงนั้นต่อ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผมวันนี้หาได้64อันแล้ว